ครับสวัสดี FC รถแตนส.เจริญยนต์จังหวัดบุรีรัมย์ทุกท่านนะครับวันนี้ผมจ่าบอยมีแตนมานำเสนอนะครับ อันนี้เป็นอีแตน4ล้อธรรมดานะครับเป็น4ล้อธรรมดามาพร้อมกับเครื่องยนต์คูโบต้า ET 110 11แรง เครื่องนิ่มมากนะครับตัวนี้เดิมๆนิ่มๆเลยนะครับ รถเป็นรถ5เกียร์นะครับตัวนี้ รถ5เกียร์ เบรกน้ำมันนะครับ เป็นกระบะไม้ ซัสซีสวยครับ แหนบเต้าอัจจระบีแหนบ2ชั้น ยางสวย โครงสร้างไม้ แข็งแรง 1.60 เมตรนะครับกว้าง1.60 เมตรยาว3 เมตรรวมที่นั่ง ยางสวยนะครับตัวนี้ยางใช้ได้เลยทั้ง4เส้นนะครับซัดซีสวย ทั้ง2ฝั่งเลยนะครับ ไม่มีผุนะครับรถไม่ผุคันนี้ไม่มีผุ ยังไม่รวมระบบไฟ 11 แรงคูโบต้านะครับ มาพร้อมกับสีฟ้ากับน้ำตาลนะครับอันนี้เรียบหรูดูเรียบหรูดูแพงว่างั้น เดี๋ยวสาธิตลองขับให้ดูครับ ท่านใดมองรถหารถไว้ใช้งานนะครับ ก็โทรศัพท์มาพูดคุยกันนะครับที่ 085-659-6501 นะครับ จัดส่งได้ทั่วประเทศเก็บเงินปลายทางได้นะครับ อีแตน4ล้อราคาย่อมเยา5เกียร์เบรกน้ำมัน นะครับ มาแล้วมาแล้ว คล่องตัวนะครับ ถือว่าคล่องตัวเลยอันนี้ไม่เล็กไม่ใหญ่มากนะครับ พี่น้องท่านใดสนใจก็โทรศัพท์มาพูดคุยกันนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้คันนี้ขอบคุณมากครับ